นิทานอีสปเรื่องวัวกระทิงกับแพะ ที่ทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่แห่งหนึ่ง ได้มีเจ้าวัวกระทิงตัวใหญ่ มันกำลังวิ่งหนีสิงโตที่กำลังไล่ล่ามันอยู่ ระหว่างที่เจ้าวัวกระทิงกำลังวิ่งหนีสิงโตอยู่นั้น สายตามันก็ได้มองไปเห็นถ้ำหินเข้า มันจึงได้วิ่งเข้าไปหลบที่ถ้ำนั้น เพื่อที่จะซ่อนตัวจากสิงโต มันเดินเข้าไปภายในถ้ำนั้น จึงได้พบกับแพะตัวหนึ่ง เจ้าแพะได้เข้ามาจับจองเป็นเจ้าของก่อนมันเสียแล้ว ทันทีที่เจ้าวัวกระทิงเข้าไปหลบในถ้ำนั้น เจ้าแพะก็ได้พูดถามกับเจ้าวัวกระทิงออกไปว่า เจ้ากล้าดียังไง วิ่งเข้ามาในถ้ำของข้า ทั้งๆที่ข้ายังไม่ได้อนุญาตให้เจ้าเข้ามา แพะตัวนั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจอย่างมาก วัวกระทิงที่เห็นดังนั้นจึงได้พูดว่า ข้าเข้ามาหลบเจ้าสิงโตตัวนั้น มันกำลังไล่ล่าข้าอยู่ ข้าขอหลบภัยในถ้ำตรงนี้ก่อนได้ไหม เดี๋ยวข้าก็ไป เจ้าแพะที่ได้ยินดังนั้น ก็ยิ่งไม่พอใจ มันจึงได้พุ่งเข้าชนวัวกระทิงตัวนั้นสุดแรง และชนเข้ากับเขาของเจ้ากระทิงโดยทันที ทำให้มันบาดเจ็บเล็กน้อย เจ้าวัวกระทิงเห็นดังนั้นก็ได้พูดว่า เจ้าจะทำร้ายข้าอย่างไรก็ได้ ข้าไม่กลัวเจ้าหรอก ข้ากลัวเจ้าสิงโตตัวนั้นต่างหาก ก็ให้เจ้าสิงโตตัวนั้นผ่านไปเสียก่อนเถิด เดี๋ยวข้าจะจัดการเจ้าทีหลัง ช่างไม่รู้เรื่องเลย แทนที่จะอยู่เฉยๆรักษาตัวเองให้รอดจากศัตรู แล้วข้าจะทำให้เจ้าได้รู้ว่า พละกำลังระหว่างเจ้ากับข้า ใครจะน่าเกรงกลัวกว่ากัน เจ้าจะลองไหมล่ะ หลังสิ้นสุดสนทนานั้น เจ้าแพะก็ไม่กล้าที่จะทำลายเจ้าวัวกระทิงอีกเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเอาเปรียบคนที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนั้น เป็นสิ่งที่คนจิตใจดีเขาไม่ทำกัน